รุจิพรนะครับ คุณรุจิพรมังคลี คุณสมานเตชะไทยเจริญและครอบครัว อันนี้ก็ร่วมอุปถัมภ์ บริษัทไทยเทคพัฒนาอุตสาหกรรมจำกัด โดยคุณสมมิตรแซ่ลีคุณพิสมัยดวงในนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วเรียนเชิญท่านมานั่งประจำจุดของท่านเลยนะครับที่ร่วมเป็นประธานอุปถัมภ์ไว้นะครับ บริษัทพานุมาพรโดยคุณอรุณีพานุมาพรและครอบครัวนะครับ สำหรับท่านที่มาถึงแล้วนะครับไปนั่งพักได้เลยนะครับศาลาสองแล้วก็ศาลากองอำนวยการด้านหน้า พักผ่อนตามอัธยาศัย ที่สำคัญที่ผมบอกแล้วอย่าลืมทวงนะครับคูปองสีเหลืองนี่สำคัญนะครับท่านจะไม่ได้รับอาหารเลยถ้าท่านไม่มีคูปองนะครับ แล้วก็ ลำดับต่อไปนะครับเจ้าภาพอุปถัมภ์กองกฐินกองที่สิบสี่คุณธนศักดิ์ หงไพศาลวิวัฒน์ คุณจำหลัดบงกฎวิลาวันและครอบครัว นะครับเรียนเชิญมาตามซุ้มของท่านเลยนะครับ คุณพรศรีบงกฎวิลาวันคุณชินเดชจิระอานนท์และครอบครัวนะครับ คุณแม่ปลานอเมฆบัวและครอบครัว ต้องเรียนเชิญตอนนี้เวลาใกล้แล้วนะครับมาตามจุดของท่าน จากมงคลการช่างที่